เอาลงโลกก็ได้จ้ะนี่
อืม
ต้มนี่
ขั้นตอนเฮ็ดเลือดแปงพี่น้อง ลงหม้อต้ม
โอ้ยจะลงเฟซมาจากชีดังเลยเว้ย
ทราบไหมครับ
บ่ลง บ่ลงกระดังแล้ว
ไป
แซ่
ลงหม้อต้ม ถอกลงเลยเป็นได ถอกลงเลยบ่ได้บ่ นี่ สุดยอดเชฟ กำลังซอย
ฮอน แซ่บแน่นอน
อ๋อทุกขั้นตอนผสมเลือดเนาะกำลังสิลง ตอนซี้น
ชิมก่อน
สูตรบ้านเฮา แซ่บจนเลียบ่วง
แล้ว
อ่าสุดยอด เป็นขั้นตอนเสร็จขั้นตอนอีกหนึ่ง เสร็จอีกขั้นตอนหนึ่ง กำแล้วกำแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผัก
โจเอ ใส่ว่ามีเจียวผักหอมนะ
หอมเจียวมีบ่เฮ้ย
มีมีเอามามา
อ่าทุบ
ใส่ผักหลาย
ถั่วดินถั่วดิน เสร็จขั้นตอน ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อสีนะ
อื้อหือ
อืมแซ่บบ่
เลือดแปงเลือดแปง
แซ่บบ่
คุยมักพริก
อืม โอเคโอเคโอเค ยำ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 
แซ่
ไม่เห็นติ๊กตอกเด้อ
บพี่น้อง
คือเขาเว่าอะนะยำนี่แล้วภาษายำยำยำ
ฮ้อนบ่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
ฮ้อนเป่าให้นะ